คุณพี่ตั๊กขา คุณพี่ตั๊กสุธาทิพย์ เฉิ่มรอคำท้าของคุณพี่ไม่ไหวแล้วนะคะ เฉิ่มขอท้าคุณพี่ก็แล้วกันค่ะ มาดูกัน ลงทุนซื้อนะคะ เพื่อรอรับคำท้าจากคุณพี่ ซื้อมาแล้วต้องใช้คุ้ม เข้าไป สวยใช่ไหมฮะ คุณพี่มารับคำท้าเลย เดี๋ยวจะทำให้ดู ไม่ไหวนะ ไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ สวยใช่ไหมล่ะ เฉิ่มขอท้าคุณพี่ตั๊กสุธาทิพย์นะคะ แล้วมาลองดู ถ้าคุณพี่ไม่ทำ แปลว่าคุณพี่บอดค่ะ <laughs> สวยใช่ไหม มารับคำท้ากันเลย พี่ตั๊กสุธาทิพย์